มีของทานเล่นให้กับเด็กๆนะคะ วันนี้เด็กๆมาเยอะกัน เดี๋ยวเราลุยกันเลยค่ะ น่ากินเนาะ ทอดง่ายมากเลย ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง ปลาขึ้นมาจากทะเลสดๆเลย เป็นสถานที่กางเต็นท์นะคะ อ่า ถ้าเหมาลานนี่จะอยู่ที่ สามพัน บาท
Late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. Cause I've been living life right like I could just die any minute.
เย็นสเกา
อีกสองร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย คุณมาถึงแล้ว
สถานที่กางเต็นท์บ้านคุณเย็นสเกานะคะ นี่ทุกคนกำลังขมักเขม้นกัน วันนี้มากันเป็นแบบว่ากลุ่มใหญ่เลยนะคะทุกคน น้องๆที่เขามาถึงก่อนเขากางเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เพิ่งมาถึง
นี่ครับครอบครัวปอนปามาแล้ว วันนี้เราเหมาลาน meeting ปาร์ตี้นะครับ สิบกว่าเต็นท์
แต่นี้ข้างข้างใน
กุ้ง
เรียบร้อยครับ
ใช่ไหมครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อย บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายกล้องด้วย
ค่ะทุกคนวันนี้เรามาแคมปิ้งริมเลกันนะคะ ทุกคนมาเป็นกองทัพใหญ่เลย วันนี้เราก็ใช้บริการของ ที เอ็น ที ธนาทิพย์ฟู้ดนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมีเนื้อริบอายมาเพิ่มนะคะ ทุกคนหลังจากที่แคมปิ้งครั้งที่แล้วนะคะ เราได้ใช้บริการ ที เอ็น ที ธนาทิพย์ฟู้ดนะคะ ทุกคนแล้วก็ที่เอ่อ ที เอ็น ที นะคะก็จะมีของกินเล่นนะคะ ขายจะมีเป็น
ชีสบอล แล้วก็จะเป็นอ่าตัวนี้จะเป็นเป็นอะไรนะ โดนัทกุ้ง เป็น fries แล้วก็นักเก็ตนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็ใช้บริการที่เดิมแล้วก็มาชิมกันว่ารสชาติจะประมาณไหน คงจะอร่อยเหมือนเดิมเลยทุกคนเพิ่มเติมคือมีของทานเล่นให้กับเด็กๆนะคะ วันนี้เด็กๆมาเยอะกันเดี๋ยวเราลุยกันเลยค่ะ
กุ้งโดนัทโอ้โหกรอบๆเล
เดี๋ยววางโทรศัพท์แล้วส่งเหล้าให้นาย
ย
ได้หลายบาท
น่ากินเนาะ
ส่งทั้งคืนไหมล่ะ
ทอดง่ายมากเลยใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
อ่า
หม้อมันเล็กแล้วมันไฟร้อน
อะไรเนี่ยไป
เขาเรียกทำยังไงนะล้อมไว้เหรอลุงแล้วก็ลาก
ล้อมล้อมแล้วก็ขึ้นเฉยๆดูได้
นี่ตั้งแต่ ปลาขึ้นมาจากทะเลสดๆเลย ที่นี้ถ้าใครสนใจนะคะ เป็นสถานที่กางเต็นท์นะคะ อ่าถ้าเหมาลานนี่จะอยู่ที่ สามพัน บาท แล้วก็มีบ้านพักให้หนึ่งหลังนะคะทุกคน จะอยู่ที่ราคา สามพันเก้าร้อย บาท มีห้องน้ำห้องอาบน้ำให้นะคะ แล้วก็ มีคาเฟ่ที่ติดกับที่พัก ถ้าใคร ชอบอาทานกาแฟอะไรประมาณเนี้ย บรรยากาศตอนเช้าดีมากๆเลย ถ้าไม่ใช่เหมาลานนะคะทุกคน ค่ากางเต็นท์จะอยู่ที่อ่าหัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนนะคะ แล้วน้ำมันจะใสมาก น้ำใสปิ้งเลยอ่ะทุกคน ถุงด้วยเอามาใส่ปลา
ลงอวน
ทอดมันสดๆเลยราดน้ำปลา
ลงอวนลงอวน
ตัวไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าทอดออกมามันน่าจะกรอบน่ากิน
ทอดอยู่ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา ฝากกดถูกใจ กดแชร์ ช่องไปกินไปเที่ยว และกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ